สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่าบอสบิ๊กสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กโดนดราม่าหลังทำสิ่งนี้ FC ลั่น อวดรวยแต่ลอกการบ้านแพรวพราว ป๊าด แม่นโดนดราม่าอีหยังอีกน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นกะสิได้รับนะครับ ก็คือฮับทางลูกชายก็คือทางน้องโตเกียวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือไปฟินแลนด์คาเฟ่ แล้วก็ไปอาณาจักรนะครับ ของทางบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอาณาจักรใหม่ของเพิ่นนะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับก็สิมีทางเพจนะครับ ที่เพิ่นเป็น FC นะครับ ของทางคุณแพรวพราว เพิ่นก็สิมีการลงข้อความนะครับ เกี่ยวกับทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้อง ก็มีการลงคลิปนะครับ หรือว่าลงข่าวเกี่ยวกับทางคุณแพรวพราวนะครับ แน่นอนล่ะครับ พอมีการนะครับโพสต์ก็สิมี FC นะครับ ก็เอาตรงๆนะครับ เป็น FC ของทางคุณแพรวพราวแม่นบ่ครับ ก็สิไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ไปชื่นชมทางคุณแพรวพราวนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็สิลงข่าวเกี่ยวกับความรักนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เรื่องคู่จิ้นเพิ่นนะครับ แต่นะครับ FC ที่เข้าไปชื่นชม FC ดีๆ ก็เยอะนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นชื่นชมคุณแพรวพราวแล้วก็บ่ได้มาแวะมาแซะบอสบิ๊กนะครับ แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็แวะมาหาบอสบิ๊ก มาแซะบอสบิ๊ก ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กโดนดราม่าเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องอวดรวยนะครับ กินหรูอยู่สบาย อวดร่ำอวดรวย แต่ก็เอาลูกมาทำคอนเทนต์นะครับ มาเลียนแบบคุณแพรวพราวเหมือนเดิมนะครับ สิรวยปานใดก็ยังมาเลียนแบบเขาอยู่ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็สิลงคลิปนะครับ ลงเกี่ยวกับลูกชายลาวตลอดนะครับพี่น้อง เพราะว่าลาวก็อยู่กับลูกชายลาวตลอด ดูแลตลอด แม่นบ่ครับพี่น้อง ทั้งอาบน้ำป้อนข้าวแบบเนี้ยครับ นะครับผม จน FC อีกฝั่งนะครับ ที่เห็นแม่นบ่ครับพี่น้องนะครับ ก็อดบ่ได้นะครับ ที่สิแซะนะครับ บอกว่าเอาลูกมาเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ สุดท้ายก็ลอกการบ้านคุณแพรวพราวนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ นะครับผม ซึ่งท่านนี้นะครับคอมเมนต์ว่า กรรมของเขาที่สร้างมา คนไม่เคยมีก็จะหลงตัวเองแบบที่เราเห็นนะครับพี่น้องก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับเพราะว่าบอสบิ๊กเราก็สิลงเกี่ยวกับคาเฟ่นะครับพี่น้องนะครับฟินแลนด์คาเฟ่ของเพื่อนนะครับก็สิ เลิศหรูอลังการนะครับท่านนี้ก็เลยบอกว่า หลงตัวเองนะครับแบบที่เราเห็นประมาณนี้พี่น้องนะครับเป็นกรรมที่สร้างมาประมาณนี้ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์ต่อนะครับพี่น้องบอกว่า หลงตนเอง อวดโอ้อวดรวย เจ้าสัวหมื่นล้านแสนล้านไม่เห็นเขาจะมาอวดแบบนี้นะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC นะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับหาว่า คนอื่นเจ้าสัวที่รวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านยังบ่โอ้อวดปานนี้เลยประมาณนี้พี่น้องนะครับท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่าอดเอาเด้อลาอีกมื้อนึงนะครับน่าสิหมายถึงลูกซ้ายนั่นแหละครับพี่น้องนะครับทางน้องโตเกียวนะครับที่มาอยู่กับบอสบิ๊กอดเอาเด้อลามื้อนึงว่าซั่นครับพี่น้องนะครับท่านต่อมานะครับก็มาคอมเมนต์อีกว่า ความพยองไปไสเบิร์ดนะครับแล้วท่านสุดท้ายนะครับท่านนี้นะครับบอกว่าคอนเทนต์ลูกมาเต็ม5555ลอกการบ้านนะครับสุดท้ายก็บอกว่าบอสบิ๊กไปลอกการบ้านเหมือนเดิมนะครับเฮ็ดคอนเทนต์ลูกเต็มเลยนะครับก็เอาตรงๆนะพี่น้องกับลูกซ้ายเพิ่นนะครับลูกซ้ายเพิ่นมาอยู่น้ำเพิ่นก็ต้องถ่ายคลิปถ่ายอย่างลงกับลูกซ้ายเพื่ออัปเดตให้ FC นะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบิ้งนั่นแหละครับพี่น้องแต่ FC อีกฝั่งนะครับจะไม่ชอบหรือไม่พอใจกับเป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับที่เพิ่นแสดงที่สีแสดงความคิดเห็นนะครับหาบาบอสบิ๊กไปเลียนแบบอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นไปนะครับผมก็เอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ ผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ บอสบิ๊กบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังก็โดนดราม่าคือเก่านะครับพี่น้องคนบ่มักเขากะดราม่าคือเก่าเนาะครับผม เฮ็ดงานหาเงินเก่งมีเงินหลายนะครับเขาก็หาว่าโอ้อวดนะครับอวดร่ำอวดรวยนะครับล่าสุดถ่ายคลิปนะครับกับลูกนะครับเขาก็หาว่า ไปเลียนแบบนะครับคุณแพรวพราวนะครับเฮ็ดแต่คอนเทนต์เกี่ยวกับลูกนะครับก็ถือว่าถือดราม่าคือเก่าเนาะครับคนบ่มักเขาก็ว่าคือเก่าพี่น้องนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ